พรานคัง ตอนที่สี่ ประพันธ์โดย ไตรโศกนลิมน่าน เสียงคำรามเย็นยะเยือกสถานเข้าไปในหัวอกที่ถูกเปล่งออกมาจากร่างประหลาด ครึ่งเสือครึ่งคนนั้น ช่างเป็นภาพที่สามารถบีบคั้นความรู้สึก จนตัวท่านสุวัฒน์และทหารคนสนิททั้งสองแทบลืมหายใจความมั่นใจที่สั่งสมเอาไว้จนเต็มอก ในฐานะทหารกล้า กลับปลิวหายไปกับสายลมดึกชนิดไม่เหลือเลยสักนิดเดียว เมื่อได้ประจักษ์แก่สายตาว่าในโลกนี้ มีคนที่สามารถแปลงร่างเป็นเสืออยู่ได้จริงๆนำซ้ำ ไอ้คนที่ว่าก็มีทีท่ามุ่งร้ายอยากเข้ามามอบความตาย ให้แก่พวกตนอย่างเห็นได้ชัด ยิงมันเลย คลาแรกท่านสุวัฒน์คลางออกมาเบาๆเหมือนคนไม่ได้สติลงอยู่ในภวังค์ ยยิงมันเลยสามารถสังวร ขาดคำผู้เป็นนายสั่งพลตีทั้งสองตวัดปืนของตนขึ้น เล็งแล้วเหนี่ยวไกอย่างบ้าคลั่ง เสียงปืนแผดลั่นล้าวเกิดสงคราม ควันจากการเผาไม้ดินปืน พวยพุ่งเป็นม่านหมอกชวนแสบจมูก หูของพลตีสามารถดับไปข้างหนึ่ง เพราะพลตีสังวานมายืนยิงอยู่ข้างๆ ต้นไม้ขนาดท่อนแขน ต้นแล้วต้นเล่าขัดกระจุย เมื่อต้องคมกระสุน กระทั่งในแมกกาซีนไม่เหลือหลอ ยังผลให้ปืนขัดลำกล้องทั้งสองกระบอกนั่นละเสียงปืนของทั้งสองนายทหารจึงเงียบลง ทั้งคู่เร่งแก้ไขตามสัญชาตญาณ ในใจพึงคลางอย่างหวาดหวั่นว่า ออกรบมาไม่รู้กี่สมรภูมิไม่เคยมีครั้งไหน ที่หวาดผวาเท่าครั้งนี้ เดี๋ยวจะอยู่ไหมเอามาลงได้ไหม ท่านสุวัฒน์ถามเสียงตื่น เหลียวมองไปยังจุดนั้นจุดนี้ซึ่งความจริง มองไม่เห็นอะไรมากไปกว่าม่านควันปืน ที่ค่อยๆเคลื่อนที่จางลงอย่างช้าๆไม่รู้หรอกนาย รู้ๆกันอยู่ว่ามันไม่ใช่คนธรรมดา พลานคังตอบกระแทกผ่านท้ายลงดิน กำคอปืนเอาไว้แน่นสายตาอันแหลมคมแข็งกร้าว มองกลาดไปรอบบริเวณช้าๆด้วยอาการพินิจอย่างถี่ถ้วน สองถึงสาม ครั้ง ที่ด้านนอกบังเกิดเงาวูบไหวเสียงแสกสาก บ่งบอกว่ามีใครหรืออะไร เคลื่อนที่ไปมาด้วยความรวดเร็ว ใช่แต่ตัวพลานชลา ที่กระสาความผิดปกตินั้นตัวทันสุวัฒน์เอง ก็รับรู้ได้ถึงมันเช่นกัน นั่นนั่นอะไรพลานตัวตัวอะไรที่มันวิ่งไปมาอยู่ข้างนอกนั่น นั่นแหละมันนาย กระสุนปืนของนายทหารทั้งคู่ ไม่สะทกสะท้านมันหรอก พลานคังตอบเสียงเครียด ในใจพลางว่าพระคาถากำกับไปด้วย แต่เพราะความตื่นตระหนกของคณะนายจ้าง ทำให้ต้องเริ่มต้นใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า อืม โอ้ย ท่านสุวัฒน์ช่วยผมด้วย จู่ๆเสียงร้องเรียกขอความช่วยเหลือ แสดงอาการเจ็บปวดอ่อนล้า ก็แว่วฝ่าความมืดเข้ามาให้ได้ยิน คนทั้งหมดสะดุ้งโยง มองไปยังป่าทึบดำมืดฟากหนึ่ง แล้วก็ต้องเห็นว่าเจ้าสัวบุญในสภาพโชกเลือด เดินลากขาออกมา ใบหน้าเยเกเต็มที จะจะเจ้าสัว อาการตื่นตะลึงพุ่งเข้ามากัดกินทุกคนไม่มีเว้น แม้แต่พลานคัง ผู้ซึ่งเตรียมตัวเตรียมใจ จะพบกับอะไรก็ตาม ที่จะเกิดขึ้นจากน้ำมือของสิ่งลึกลับ ยังไปไม่เป็นชั่วขณะ นึกไม่ถึงว่ามันจะใช้รูปลักษณ์ของนายจ้าง มาหลอกล่อพวกตนเช่นนี้ คนไหนพลานบอกว่าเจ้าสัวตายไปแล้วไม่ใช่หรือ พลตีสังวรกระชากคอเสื้อ ถามพลานชลายังเอาเรื่อง ความสูงใหญ่ที่ผิดกัน ของชายชาติทหารและพลานพื้นเมือง เล่นเอาเท้าพลานคังลอยจากพื้น หากใครได้มาเห็น คงเหมือนเด็กถูกผู้ใหญ่รังแกก็มิปาน มึงมันปินปอนไอ้พลาน พลตีสังวรผลักพลานคังจนหงายท้อง แล้วชักปืนพกที่ข้างเอวออกมาจ่อไว้ ไอ้มาด มึงไปดูอาการเจ้าสัวที ส่วนไอ้พรานเวรนี่ กูจะยิงกระบาลมันทิ้งเสีย แทนที่เพื่อนทหารจะรับคำและทำตามอย่างว่าง่าย อาการนิ่งอึ้งมันเห็นผีของพลตีสามารถ ทำให้พลตีสังวรผิดสังเกต เขาไม่ถามแต่เหลียวมอง ตามไปยังจุดที่เพื่อนพันกำลังจ้อง แล้วภาพที่เห็น ก็ทำให้เป็นอัมพาตไปในบัดดล เจ้าสัวบุญที่ตอนแรก อยู่ในสภาพเจ็บเจียนตายร้องโอดโอย กลับยืนอยู่ในสภาพเดิม แต่ยิ้มกลิ่มนิ่งจ้องเขม็งมา ทางกลุ่มของพวกเขา รอยยิ้มที่แสยะให้เห็นฟันฟางอาบเลือดนั้น น่ากลัวกว่าผีสางนางไพรในหนังในละคร ที่พลตีทั้งสองเคยผ่านตามาสักล้านเท่า แล้วในห้วงความเงียบกริบที่บีบหัวใจ เจ้าสัวบุญในร่างโชกเลือดด้านนอก ก็กระทำในสิ่งที่แทบกระชากเอาสติของทุกคนให้ขาดพึง เขาใช้สองมือกระชวกเข้าไปในท้องของตัวเอง ฉีกเสื้อผ้าเนื้อหนังให้ขาดออกจากกัน เลือดสดๆสีแดงข้นกลัก ทะลักไหลออกมา พร้อมๆกับพวงเครื่องในตับไตไส้ม้าม มันออกมากองอยู่แทบเท้า ที่เชื่อมต่อกับขาทั้งสองข้าง ซึ่งเปื้อะเลอะไปด้วยเลือด ลองถ้าเป็นแบบนั้น มีหรือมนุษย์ธรรมดาจะทนทานได้ แต่เจ้าสัวบุญกลับระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างสะใจ ต่างกับคณะผู้ว่าจ้างของพลานคัง ที่ตื่นกลัวจนตัวสั่น ปืนในมือของพลตีสังวรหลุดล่วงลงกับพื้นโดยเขาไม่รู้ตัว พลานชลารู้ว่า กิริยาหยาบช้าที่พลตีสังวร กระทำแก่ตนเมื่อครู่ที่ผ่านมานั้น หาใช่เกิดจากความตั้งใจไม่ แกยันกายลุกขึ้น เขย่าตัวนายทหารเพื่อเรียกสติ ก่อนจะยื่นปืนคืนให้ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหม นั่นไม่ใช่นายเงินหนา มันไม่ใช่คนอย่างเราๆด้วยซ้ำไป พลตรีสังวรพยักหน้าเงือกงักมันเป็นไปด้วยอาการไม่รู้ตัว มากกว่าจะเป็นความเข้าใจ พลานคังหันไปเผชิญหน้ากับผีเจ้าสัวบุญ ซึ่งยังไม่แน่ชัดว่า เป็นวิญญาณของเขาจริงๆ หรือเป็นเพียงผีสางนางพลายในป่า จำแลงมาด้วยสายตาแนวนิ่ง แม้ในใจจะประหวั่นพลันพลึง แต่ก็พยายามสะกดมันเอาไว้ไม่ให้เตลิดโดยสำนึกได้ว่า ตนเป็นเพียงที่พึ่งเดียว ของคนหมู่มากด้านหลังในขณะนี้ ผีเจ้าสัวบุญจ้องเขม็งมายังพานชลา แล้วค่อยๆเสือกเท้าฉากตัวถอยหลัง กลืนหายไปกับความมืด เสียงแสกสาก เสียงหัวเราะชอบอกชอบใจพลันเงียบลงไปด้วย พลานคังค้อนตัวลง โกยดินใต้เท้าขึ้นมาหยิบมือหนึ่ง จะหลดมันที่ริมฝีปากว่าพระคาถาเปิดโลกที่สาม เพื่อให้ได้เห็นสิ่งใดก็ตามที่เล้นกาย และมีเป้าหมายจะโจมตีพวกตนในยามนี้ เมื่อวานฝุ่นผงที่ลงอาคมเข้มขลังในมือออกไป พลันปรากฏร่างของฝูงผีมากมายหลายสิบที่ยืนลายล้อมตาแดงวาบ ในสภาพต่างๆที่น่าเกลียดน่ากลัว แต่ละตัวส่งเสียงคลางอืออาเย็นยะเยือกราวกับว่าทุกคนในคณะ หลุดไปอยู่ในโลกหลังความตายกันแล้วก็มิปาน พพพลาน พลานพวกนี้มันอะไรกัน ผีพวกนี้ มันอะไรกันพลาน นี่คงเป็นบริวารของสมิงนั่นแหละประหลัด มันคงกะเอาพวกเราให้ตายกันอยู่ตรงนี้คืนนี้แน่ๆ พลานคังว่าแล้วหันมาที่กองไฟ หยิบดุนฟืนขึ้นมาดุนหนึ่งเพ่งสายตาไปยังเปลวไฟ ที่เต้นเล่าแลบเลียปลายดุน พร้อมบริกรรมพระคาถาปลุกเสกอสูรเพลิง แล้วทันทีนั่นเอง สีของละอองไฟก็เปลี่ยนไปเป็นแดงกว่าเดิม พร้อมเสียงต้นไม้โอนเอ็น เสียดสีเอียดอาร์ตลั่นละงมไปทั่วบริเวณ จัดการมัน พลานคังคำรามลั่น พร้อมกับควางดุนฟืนติดไฟลงกับพื้น บังเกิดเสียงคึกคักบริเวณใต้ฝ่าเท้า พื้นธรณีแยกออกเป็นสองฝั่ง ร่างยักษ์ใหญ่ติดไฟแดงวาบ ค่อยๆโผล่ขึ้นมา เพียงแค่มือข้างเดียว ก็มีขนาดใหญ่พอๆกับคนตัวโตๆคนหนึ่งแล้ว อสูรไฟคำรามประกาศศักดา แล้วพุ่งเข้าหาฝูงผีที่ไม่ยอมหนีหาย จับเอาร่างนั้นร่างนี้เหวี่ยงลงกับพื้นบาง ยกขึ้นกัดจนแขนขาคอขาดบาง บางตัวถูกดึงจนตัวขาดไส้ทะลักกองอยู่กับพื้นเพียงครู่เดียว ทั่วพื้นที่ก็เกลื่อนกลาดไปด้วยซากผี ที่ยังส่งเสียงร้องโอดโอยโหยหวนแต่จำนวนของผีสางนางพลาย ที่มีมากกว่านับสิบสิบเท่า ย่อมส่งผลแม้จะในไม่ทันทีก็ตาม เพราะจังหวะที่อสูรไฟร่างยักษ์ คว้าหมับจับซากผีต้นสองตน อีกสามสี่ตนก็พุ่งเข้ามาเกาะแกะแข้งขาและหลังเอาไว้ จนไม่สามารถเขยื้อนเคลื่อนไหวได้โดยสะดวก พักเดียวเท่านั้น ร่างยักษ์ของอสูรไฟ ก็ล้มคลืนและถูกฝูงผีลุมถึง จากเสียงคำรามประกาศศักดา เปลี่ยนเป็นเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด แล้วในที่สุดก็เงียบหายไป พร้อมกับร่างของอสูรไฟ ที่สูญสลายดับมอดเหลือเพียงเศษเถ้า หืม หลายนักนะมึง พรานคังคำรามออกมาหน้าเครียด ทิ้งตัวลงนั่งปักมีดลงกับพื้น ในขณะที่ฝูงผีเริ่มตีวงล้อมเข้ามาทีละน้อย เบื้องหลังของอสูรกายนับสิบสิบตน มีเสือใหญ่ตาแดงวาบยืนสง่าดังผู้สั่งการ มา มาลองกันดู พรานคังคำรามออกมา คว้าหมับจับด้ามมีด เล็งกระแสจิตปะปนกับอักขระเลขยันต์ ที่ถูกเปล่งเป็นคาถาเข้มขลัง เสือใหญ่ด้านหลังคำรามออกมาเช่นกัน เหล่าผีร้ายแหวกทางให้ ราวกับเจ้าผู้เป็นใหญ่กำลังเดิน เสือตัวนั้น เยื้องย่างมายังขอบเขตอาคม ที่พรานคังไล่เอาไว้ เพียงใช้เท้าแตะๆดู ก็เกิดประกายไฟลั่นเปรี้ยปละ แสดงว่าเวลานี้ มันยังไม่อาจล่วงล้ำเข้ามา ทำอันตรายพวกเขาได้ โอม ปู่เจ้าสมิงพราย ปู่เจ้าให้กูมาทำควาย พรานคังกอบเอาดินตรงหน้า ขึ้นมาอีกหยิบมือหนึ่ง ว่าพระคาถาปั้นควายธนู ดังเช่นที่ได้รับการสั่งสอนมา ชนิดไม่ให้ผิดสักอักขระเดียว เบื้องหน้าปรากฏควานดำ ก่อร่างสร้างเป็นควายตัวใหญ่ ยืนสะบัดเขาสะบัดหาง พ่นลมหายใจฟืดฟาด ปนเปลวไฟออกมาอย่างน่าเกรงขาม กีบเท้าขนาดใหญ่ ย่ำกระทืบจนผืนดินสะเทือน แล้วในชั่ววินาทีต่อมา สงครามระหว่างหนึ่งสัตว์อาถรรพ์ และหนึ่งสัตว์อาคมก็บังเกิดขึ้น เสือสมิงบดเท้าหน้าสองข้างลงกับพื้น และขยายร่างให้กำยำใหญ่ขึ้นอีก ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกัน กับที่ควายธนูของพรานคัง พุ่งทะยานเข้าใส่ตามคำสั่ง ที่เปล่งวาจาเป็นพระคาถาเร่งเร้าแรง ส่งกำลังให้ฮึกเหิม พอควายธนูเข้ามาได้ระยะ เสือสมิงก็ตวัดเท้าหน้า กางกรงเล็บตบฟาดเข้าให้อย่างจัง ควายธนูถึงกับหน้าหันเนื้อหนังเปิด สะเก็ดไฟกระเด็นออกมา จากปากแผลแทนเลือด ดูน่าตื่นตายิ่งนัก สำหรับคณะของท่านสุวัสดิ์และปลัดเกษม แต่นั่น ไม่ได้ทำให้ควายธนูล่าถอยหรือสิ้นฤทธิ์ขาหลังปักหลักยันเอาไว้ได้ ก่อนเอี้ยวศีรษะที่มีเขามหึมาแหลมคม แหวกอากาศเสียบเข้าสีข้างของเสือสมิง ฝ่ายอาถรรพ์ร้ายเองก็เก่งกาจปราดเปรียวใช่ย่อย สามารถเอี้ยวตัวเพียงเสี้ยวนิ้วหลังจุดตาย หลบปลายเขาได้อย่างหวุดหวิด นั่นทำให้ปลายแหลม ถากเอาทั้งหนังทั้งขนตรงสีข้างฉีกเป็นแผลยาว เสียงร้องโฮกหึมด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่มันจะตบเข้าใส่ใบหน้า ของควายธนูเสียอีกหนึ่งทีเพื่อเป็นการสั่งสอน อืม แข็งนักนะมึง พลานคังคำรามออกมาอย่างเดือดดาล เมื่อเห็นว่าควายตัวแรกไม่สามารถหักเอาสมิงร้ายให้ตายลงได้ จึงกอบดินขึ้นมาอีกหยิบมือ สวดว่าพระคาถาปั้นควายอีกครั้งแล้วคว้างออกไป พลันบังเกิดควายตัวใหญ่ ใหญ่น้อยไม่ลดหลั่งจากตัวแรก วิ่งแหวกอากาศพุ่งเข้าหาเสือและควาย ที่ต่างก็ถอยห่างออกจากกันเป็นการดูเชิง เสือสมิงคำรามรับการมาของควายอาคมอีกตัว มันบ่ายหน้าพุ่งเข้าหาโดยไม่รีรอ พอได้ระยะก็กระโจนจากพื้น ตรงเข้างับต้นคออันหนาและกำยำนั้น จนเลือดสาดเป็นสะเก็ดไฟ ควายธนูตัวใหม่แพ้เชิง ถูกโจมตีเข้าก็ร้องปานจะถูกเชือด ร้อนถึงควายตัวแรก ต้องพุ่งเข้าชนเสือสมิงลาย กระเด็นกระดอนหลุดออกไป จากการเกาะกลุ่มด้วยเขี้ยวเล็บ การชนครั้งนี้รุนแรงไม่ใช่น้อย เล่นเอามันต้องสะบัดศีรษะ ไล่ความมึนงงไปเลยทีเดียว พลานคังกระยิมยิ้มในที ก่อนเล่งกระแสจิตออกคำสั่ง ให้ควายธนูทั้งสองตัวควบเข้าหา พร้อมๆกัน เสือร้ายแทบจะยันกายลุกไม่ขึ้นแล้วในเวลานี้ นั่นแสดงว่าการขวิดการชนเพียงครั้งเดียวหรือสองครั้ง ก็สามารถมอบความชิบหายให้แก่มันได้ไม่ยากนัก อีกเพียงไม่กี่หลา ปลายเขาอันแหลมคม ก็จะพุ่งเสียบสีข้างที่เปิดโล่งล่อเป้าของสมิงร้ายอยู่แล้ว แต่มันกลับกลายเป็นกลลวง เพราะสมิงร้ายพุ่งทะยานหลบไปเสียทางหนึ่ง เป็นเหตุให้ควายธนูทั้งสองตัว คงกระแทกก้อนหินใหญ่เข้าอย่างจัง จนแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น พลานคังสะบดกลดา เพราะรู้ว่าครั้งนี้พลาดท่าเสียทีแก่มันเสียแล้ว จังหวะที่ควายสองตัวพากันมึนงง เพราะพุ่งกระแทกแรงเอาการ สมิงร้ายก็กระโจนกลับเข้าใส่ เสียควายตัวที่อยู่ใกล้สุด สุดหวบลงกับพื้น ควายธนูอีกตัวได้สติคืน ก็สะบัดเขาเข้าใส่ แต่ก็ถูกตบเสียหน้าหันเสถลาไปอีกทาง สมิงร้ายคำรามในลำคอ ก่อนอ้าปากขบเข้าที่หน้าของควายธนูอย่างแรง และฝังคมเขี้ยวคาไว้อย่างนั้น แม้ควายธนูจะพยายามสะบัดยันกายลุกขึ้น แต่ก็ไม่เป็นผล มันออกแรงกดเท้าหน้าลงมาคืนไว้ เสียงควายร้องด้วยความเจ็บปวด ฝ่ายสมิงก็คำรามลั่นไม่หวั่นเกรง โพละที่สุดกะโหลกของควายอาคมก็แตกละเอียด เพราะแพ้การบดกรามอันแข็งแรงของสมิงร้าย ควายธนูของพลานคังพ่ายไปอีกหนึ่งตัว พร้อมๆกับที่พลานชลากระอักริมเลือด เพราะมวลคาถาที่อัดแน่นในควายตัวนั้น สะท้อนกลับเข้ามาหาตน พลาน ไหวไหมพลาน ปลัดเกษมเข้าไปพยุงพลานคังเอาไว้ ก่อนที่แกจะล้มหงาย สมิงไม่ได้พุ่งเข้ามาทำร้ายพลานชลาหรือควายอีกตัวที่เหลืออยู่ ด้วยว่าตนเองก็เจ็บหนักไม่น้อย มันคำรามโฮกอีกครั้ง แล้วเยื้องย่างหายเข้าป่าไป พร้อมๆกับฝูงผีพรายบริวารของมัน ก็ค่อยๆอันตรธานหายไปด้วย กกลับมา พลานคังผายมือไปยังควายธนูอีกตัว แล้วว่าพระคาถาเรียกกลับพลานควายใหญ่ค่อยๆละลาย หายไปกับอากาศธาตุเหลือไว้เพียงความว่างเปล่า และเศษซากแห่งสงครามที่เพิ่งผ่านพ้น คืนนี้พวกเรารอดแล้ว พลานคังบอกก่อนจะถึงแก่อาการสิ้นสติลง ด้วยใช้ทั้งแรงและพลังจิตบังคับควายเมื่อครู่ ปลัดเกษมมองดูหน้าอันเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งประสบการณ์ของพลานคัง ด้วยอาการหลากใจ ก่อนจะเหลียวมองยังทิศตะวันออกซึ่งแสงเงินแสงทอง เริ่มมีฉายลำไหลให้เห็นแล้วในเวลานี้ เอาละผมว่าคราวนี้ ต้องเป็นเราบ้างแล้วที่ดูแลเขา ปลัดหนุ่มหยุดพูดหันไปหาท่านสุวัสดิ์ที่นั่งหน้าซีดกลืนน้ำลายฝืดๆลงคอ ว่าไหมครับท่านสุวัสดิ์ ฮะฮะเออ สามารถสังวร ไปดูซิว่า ช่วยอะไรพลานเขาได้บ้าง ท่านสุวัสดิ์ร้องบอกทหารคนสนิท ให้ช่วยปฐมพยาบาลพลานชลา เสียให้หายเจ็บไข้ส่วนตัวเอง เดินไปยังพื้นที่ที่ราบเป็นหน้ากอง อันเกิดจากการสู้รบกัน ของสัตว์อาคมและเสืออาถรรพ์ มองดูทุกอย่างด้วยอาการพินิจแล้วต้องทอดถอนใจ เกิดมาจนจะตายวันตายพรุ่ง ก็เพิ่งได้เห็นกับตานี่ละวะ ว่าคาถาอาคมผีสางมันมีอยู่จริง ท่านสุวัสดิ์คลางออกมาเสียงเครือ หันกลับไปมองทางพลานคัง ที่นอนหอบหายใจถี่เพราะเหนื่อยอ่อน ด้วยสายตาอัศจรรย์ใจ ใดๆเลย คือตัวพลานละนะ เก่งกล้าอะไรเยี่ยงนี้ กว่าสายโด่งพลานคังจึงฟื้นคืนสติ ลุกขึ้นมาได้ก็ร้องหาน้ำเสียงแหบแห้ง ในคอเหมือนมีคนเอาทรายมากอกใส่จนแห้งผากเพียงจะกลืนน้ำลายลิ้นยังแข็งแห้งสนิท เป็นยังไงบ้างพลาน พอจะเดินกลับในวันนี้เลยไหวไหม ท่านสุวัสดิ์เอ่ยถามด้วยความเป็นห่วงพลานคังมองหน้านายจ้าง ผู้เอ่ยถามด้วยความแปลกใจ แล้วพยายามเปล่งวาจาถาม ด้วยความยากลำบากเป็นที่สุด เออ แล้วนายเงินหนาเล่านาย ศพของนายเงินหนาเล่า เรื่องนั้น ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วล่ะพลาน ฉันให้สามารถกับสังวร จัดการกับศพของเจ้าสัวบุญแล้วล่ะ หืม จัดการ หมายความว่ายังไงล่ะนายจัดการ เผาไงล่ะพลาน ฉันสั่งให้พวกนั้นจัดการเผาเสีย ฉันไปเห็นมาแล้วมันเน่ามันเละจนไม่เป็นรูปลักษณ์แล้วเครือหวายที่พลานตัดกันเอาไว้ มันกันได้แต่สัตว์ใหญ่ สัตว์กินเนื้อตัวน้อย มันสอดแทรกเข้าไปกัดกิน จนเหลือแค่เครื่องใน กับเนื้อหนังส่วนน้อยเท่านั้นอีกพักใหญ่ไฟก็น่าจะโหมจนมอดหมดแล้วเราจะกลับแคมป์พักกัน พลานไหวหรือเปล่า พลานคังค่อยๆยันกายลุกขึ้นด้วยความยากลำบาก ที่ฟากฟ้า ด้านที่ศพของเจ้าสัวบุญชัยอยู่ มีกลุ่มควันลอยขวางขึ้นกลางอากาศเสียงไม้สดแตกเปรียปละ ดังลั่นราวกับเกิดสงครามย่อยๆก็มิปาน ไอ้ไหวก็ไหวอยู่หรอกนาย แต่ฉันเกรงอยู่เรื่องหนึ่ง เมื่อคืนเรารอดจากไอ้สมิงนั้นได้ก็จริง แต่ดูท่าแล้ว มันคงไม่ปล่อยเราเอาไว้แน่ คงตามล้างผลาญพวกเรา จนตายกันไปข้างแน่นอน หึ มันคงเข็ดแล้วละพราน เมื่อคืนเราก็เห็นกันเต็มตาว่ามันเกือบตาย เพราะควายธนูของพรานไม่ใช่หรือ พลตรีสามารถเอ่ยขึ้น ไม่ใช่เลยนาย พรานคังแย้ง เมื่อคืน ความจริงมันจะเอาควายอีกตัวลงนรก แต่ก็ทำได้ ฉันเองก็ยังแปลกใจอยู่ไม่น้อย ที่อยู่ดีๆ มันเกิดลามือหนีหายไปเฉยๆ จะว่ามันบาดเจ็บก็ไม่น่าใช่ เมื่อเห็นอาการครุ่นคิดของพรานคัง ตัวท่านสุวัฒน์เองก็อ่านออกว่า พรานชลาไม่สบายใจอย่างที่สุดในเวลานี้ เกี่ยวกับสมิงหลายตัวนั้น แต่อีกใจหนึ่ง ก็มั่นใจว่าอย่างไรเสีย มันคงไม่หวนกลับมาเล่นงานพวกตนอีกแล้ว ที่สุดเมื่อบ่ายโมงตะวันตรงหัว คณะของท่านสุวัฒน์และพรานคัง จึงเดินทางกลับแคมป์พักทันที คราวขามาใช้เวลาเพียงช่วงกลางวัน แต่ตอนขากลับนั้น พรานคังยังอยู่ในอาการเจ็บ และเพลียจากการเดินทาง จึงเป็นไปอย่างเชื่องช้า อีกเพียงชั่วโมงเศษ ดวงตะวันจะลับขอบฟ้า คณะของพวกเขาจึงยังไม่พ้นป่าซางอันกว้างใหญ่ ไกลจากจุดที่นอนพักกันเมื่อคืน เพียงสี่กิโลเท่านั้น ขอโทษทีนะนาย เป็นเพราะฉันบาดเจ็บแบบนี้ ทำให้พวกนายพลอยเดินทางล่าช้าไปด้วย หึ ไม่หรอกพราน อย่าว่าอย่างนั้นเลย ที่พรานต้องเป็นแบบนี้ ความจริงก็เพื่อป้องกันชีวิต ของพวกเราให้รอดพ้นโพยภัย พักเสียหน่อยเถอะพราน ช้าเร็วยังไง เราก็ต้องเดินทางถึงแคมป์พักได้อยู่แล้ว ท่านสุวัฒน์กล่าว พรานคังล้วงเอาไม้หลักเก่าๆออกมาจากยาม ยื่นให้พลตรีสามารถพร้อมกับกำชับเสียงเครียด หลักนี้ปักทั้งสี่ทิศ ตามลำดับนะนาย เริ่มจากทิศเหนือ ทุกครั้งที่ตอกลงไป ให้ว่าพระคาถากำกับลงไปด้วยอีกหนึ่งคาบ คาถาเดี๋ยวผมจะบอกให้ พลตรีสามารถรับเอามาอย่างว่าง่าย หลังจากได้เห็นอะไรต่อมิอะไร เมื่อคืนที่ผ่านมานั้น ความกังขาสงสัยในตัวพรานชลา และความเชื่อของชาวป่า ได้ถูกทำลายให้สูญหายไปจนสิ้น จังหวะที่มองตามการกระทำของพลตรีสามารถ พรานคังเห็นว่ามีเงาลางๆ ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าของนายทหาร ขณะก้มหน้าก้มตาตอกหลักอาคมลงไป แต่ก็เพียงเท่านั้น มันไม่ได้ทำอันตรายใดๆแก่พลตรีสามารถ และเจ้าตัวเองก็ไม่ละแคะระคายเลยสักนิด ว่าทุกๆการก้าวย่างนั้น มีเงาดำประชิดแทบจะติดสิงตัว คืนนี้ก็ดูท่าจะหนัก ไม่แพ้เมื่อคืนที่ผ่านมาแน่แล้วคุณปลัด ได้ยินแบบนั้น ปลัดเกษมถึงกับพละจากงานตรงหน้าผวาเข้าหาพรานชลาไต่ถามเสียงตื่นว่าที่พูดนั้นหมายถึงสิ่งใด พรานคังเห็นแบบนั้นก็หัวเราะน้อยๆ เอนหลังพิงก้อนหินใหญ่ ล้วงเอายาเส้นออกมาจุดสูบพ่นควันขโมง อย่างที่บอกกับนายใหญ่ไปนั่นแหละครับคุณปลัด ไอเสือสมิงนั่น มันไม่ปล่อยให้พวกเรา ลอดพ้นจากเงื้อมือไปได้โดยง่ายแน่ๆ เมื่อครู่ ก็ส่งบริวารมาตามติด ประชิดนายทหารตอนตอกหลักอาคมแต่ก็ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่เข้ามาทำร้าย จะว่ายังสว่างอยู่หรือ ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะเวลานี้ก็เย็นย่ำเต็มทน อิทธิฤทธิ์ผีสางช่วงเวลานี้ ย่อมแรงอย่างไม่ต้องสงสัย แต่มันกลับนิ่งเสีย นั่นละที่น่ากลัว หึแล้วอย่างนี้ เราควรบอกคนอื่นๆไหมพราน บอกให้พวกนั้นเตรียมตัวเอาไว้เสียก่อนจะดีไหม เตรียมตัวเอาไว้ก็ดีนั่นแหละท่านปลัด แต่อย่างว่านะ ว่ามันต้องสู้กับผีสาง ไม่ใช่สัตว์ร้าย หรือศัตรูที่เป็นมนุษย์ ฉะนั้น กำกับพวกเขาด้วยว่าอาวุธนั้น ทำอันตรายพวกมันแทบไม่ได้ใจที่เข้มแข็งนั่นแหละสำคัญนัก เจอหรือเห็นอะไร ขอจะได้ไหวเอ็นโอน อ่อนผ่อนตามมันเชียว ได้พราน ผมจะบอกพวกเขาตามนี้ ปลัดเกษมรับคำ พรานคังเปลี่ยนเป็นอิริยาบถนั่งขัดสมาธิหลับตานิ่ง เวลาที่เหลือจนกว่าจะถูกบุกโจมตี ซึ่งเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตาม แกจำเป็นต้องรวบรวมกำลังจิตและกาย ให้แน่วนิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้าวปลาอาหาร ซึ่งก็ยังเป็นเนื้อกระทิงลมควัน และข้าวนึ่งในกระบอก ไม่ได้ทำให้คณะของท่านสุวัสด์เกิดอาการหิวกระหายได้เลย ต่างคนต่างได้แต่เขี่ยเนื้อและข้าวบนใบตองไปมา ไม่ได้ยกขึ้นกัดกินเลยสักคำเดียว ด้วยว่ายิ่งล่วงเข้าสู่เวลาค่ำ บรรยากาศยิ่งกดดัน ให้หวาดหวั่นจนรสอาหารขมคอ กลืนไม่ลงแล้วในเวลานี้ โปรดติดตาม ตอนต่อไป ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ